วันนี้อยู่ที่ Ginza ครับ ผมจะมากินข้าวหน้าปลาไหลย่างที่ Ginza สาขานี้ร้านนี้บอกเลยว่านี่คือร้านดีร้านเด็ดของ Ginza ครับ ข้างหลังผมเนี่ยคือตึกที่แบบว่าคนมา Ginza ต้องมาถ่ายรูป เราเดินไปข้างหน้าเนี่ย ตรงเนี้ยจะมีตึกชื่อว่า มิตซูโกชิเล่าให้ฟังก่อนว่า Ginza นี่ผมชอบมาวันหยุดเสาร์อาทิตย์เพราะว่าเขาปิดถนนบริเวณเนี้ย เราจะมาถ่ายรูปเล่นได้ มาเดินเล่นได้อะไรเงี้ย บางช่วงมาเจอฝนตก ก็ ยังถือว่าสวยอยู่ เป็นจุดที่แบบว่าถ้าเกิดใครมาเสาร์อาทิตย์อะคือมาถ่ายรูปได้ แต่ว่าวันนี้ผมจะมากินปลาไหล แล้วปลาไหลเนี่ยคือถ้าเกิดว่ามา วันเสาร์อาทิตย์ คิวเยอะแน่นอน
ไปนั่งรอ มันหน้ามันร้านเดิม
เป็นปลาไหล2ตัวราคา 5,250 เยน เซตข้าวปลาไหลย่างสไตล์นาโกย่าที่ย่างมากับซอสในรสชาติดั้งเดิม ย่างมาเนื้อเยิ้มๆแบบ
Ginza 6ครับ ตึกนี้เป็นอีกตึกหนึ่งที่เราตั้งใจจะมา เพราะว่าตรงนี้มีร้านกาแฟที่เรามากินประจำคือ Blue Bottom สาขา Ginza 6 เป็นสาขาที่เราเอามาพักเวลาเราแบบว่าเดินทั่ว Ginza แล้วแบบเมื่อย เข้าไปตึกเนี้ย ชั้นใต้ดิน ไป การ มา Tokyo นี่คือได้กินกาแฟ Blue Bottom นี่ถือว่า เป็นอีกหนึ่งเรื่องดีจริงๆนะ เพราะว่าทุกครั้งมาก็ต้องแวะมากินกาแฟ Blue Bottom จะไปสาขาไหนก็ได้ แต่ว่า Ginza 6เนี่ยเป็นสาขาที่แบบว่าแวะมาบ่อยสุด เพราะว่าเราต้องมาเดินดูของแถวนี้ เนี่ยที่ Ginza เนี่ยมีช็อป On Cloud ที่ถือว่าเป็นช็อปใหญ่ ใหญ่ที่สุด ใน Tokyo เปิดที่ Ginza เราจะ ถ่ายวิวตึกให้ดูว่า นี่โลโก้ On เบลเลอร์เลย เมื่อกี้เดินมาคือเห็นแต่ไกลแล้วถามว่า เดินมาดูไหม อ่ะเดินมาดูหน่อยดีกว่า เพราะว่าอยากเห็นเหลือเกินว่าไอ้ตึก On Cloud ที่แบบว่า ใหญ่ที่สุดเป็นยังไงอะไรเงี้ยเผื่อให้หารุ่นไหน นี่น่าจะมี สงสัยว่าเข้าไป จะได้เสียเงินแน่เลยอ่ะ อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา ให้ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา นี่คือ On Cloud อะไรรุ่นนี้มาแล้วสีขาว สีดำ Cloud Swift Cloud 4 Cloud Surfer Max Monster 2 Monster 2สีนี้สวยมากนี่คือ Monster 2โอ้ยเราได้ขาวกับดำมาแล้วอะ สีนี้สวยอะ Monster Hyper Monster Max Cloud Boom Strike นี่คือรุ่นที่แบบว่าเราไม่เคยเห็น ที่อัลเฟนเลยนะ โห Suffer Max Suffer 2 Delta Ultra 4มีชั้น2นี่เป็น Trend All Day Tennis Kit นี่เป็น Run Outdoor แล้วก็เป็น Run Club Roger อันนี้ทิวมูน อันนี้ทิวเฉยๆ On Cloud ที่นี่ของเยอะมากอ่ะ สงสัยได้เสียเงินเพิ่มแง่เลยอ่ะ พาพาสโฟ เฮ้ย พาพาเซ็กนี่สวยอ่ะ รุ่นนี้สวย จะบอกว่า ร้านเพิ่งเปิด ถ้าคนไทยคนไหนที่เห็นคลิปนี้แหละอยากจะมารีบมานะ ทางร้านมันมีแต่คนจีนกับอินโดแม่งซื้อที่เป็น10คู่จะเหมาร้านอยู่แล้วอะ ลองไม่ได้เลือกก็ไม่ได้ที่จะจับรุ่นนี้แม่งหยิบแม่งหยิบหยิบ คนเยอะมาก ของเยอะมาก
โตคิวพลาซ่า
ในเวลามื้อเย็นแล้วครับ เดี๋ยวจะไปกินชาบูชื่อร้านว่า Shabuzen สำหรับคนที่แบบว่าเป็นสายชาบู น่าจะรู้จักร้านนี้เป็นอย่างดีแต่ใครยังไม่รู้จัก ร้านนี้คือแนะนำเคยมากินแล้ว อร่อยมากตรงตึกเนี้ยมันจะมีร้าน Shabuzen อยู่ ร้านนี้เป็นร้านที่เรามากินหลายครั้งแล้วแล้วบอกเลยว่าอร่อยถ้าเกิดว่าอยากกินอะไรแบบเบาๆแนะนำว่าร้านเนี้ยเดิน Ginza นะคือเขาจะมีเป็นแบบเป็นรอบๆตอนนี้คือรอบ 5 โมงเย็นเข้าไปดูดีกว่าว่า Shabuzen ที่นี่เป็นยังไงบ้างไปอันนี้เราขึ้นมาที่ชั้น 8 เพราะว่าเราจะมากิน Shabuzen นะครับขึ้นลิฟต์มาเลยครับออกจากลิฟต์มาแป๊บเดียวเราก็เจอด้านหน้าร้านเนี่ยอยู่ด้านนี้เลย ตรงชาบูคอร์สเนี่ยนะมื้อเย็นเนี่ย 11,000 เยน แต่เราจะเลือกเป็นชุดวากิวชุดนี้ ได้150 กรัม วันนี้ตั้งใจว่าจะ ไม่ดื่มเบียร์ เลยสั่งเป็นอูหลงทีมา แล้วก็มี appetizer เขามีให้เลือกอยู่4อย่างอย่างนี้มาใช่ปะคือมันละมุนอร่อยมากเลยเป็นวุ้นเส้นอ่ะมีบุกมีอย่างเงี้ยแล้วก็มีกุ้งอ่ะ นี่อย่างนี้เลย แบบเนี้ย โหยน่ากินมาก แต่มันจะเย็นๆหน่อยนะแต่มันอร่อยดีเป็นวุ้นเส้นแบบเย็นๆอ่ะนี่มีซอสงานะครับแล้วก็มีซอสเป็นซอสพอนสึ เราก็ต้องต้มเองเอาเนื้อ อย่างนี้ จุ่มไป ว้าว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  โอ้ย ที่เหนื่อยล้ามาทั้งวันนี่แหละสิ่งที่เราต้องการ เราต้องมาชาบูงงไหมล่ะ ให้มาแล้วเดี๋ยวจะได้กินมา อร่อยมาก หันมาจานที่สองยายเห็นลายชัดๆว่าลายนี่สวยขนาดนี้ดู โห A3 แค่ A3 ดูลายเนื้อวากิวแบบนี้ แจ๋วมากแล้วดูนะ ใส่ไปในหม้อนะไม่ถึง5วิแล้วคือทุกอย่างมันสุกหมดแล้วอ่ะ มันพร้อมกินอ่ะ thank you ตลอดเวลาที่เรากินอยู่ก็จะแบบมีพี่คนหนึ่งที่แบบว่าคอยตักไอ้ส่วนที่มันมันในหม้อออกให้ตลอดเวลาคือที่นี่น่ารักมากเขาบริการเราดีมากเขาขออย่างเดียวว่าอย่าไปถ่ายเขาถ่ายตัวเองได้ที่นี่โอเค นี่ แล้วดูนะ ของจานที่สองอ่ะโห แทบไม่ต้องเคี้ยวอะ มันนุ่ม ละลายเข้าไปในปากแล้วอะ แจ๋วมาก ใส่ชามมาให้แบบนี้ที่น้ำซุปงวดสุดท้ายที่มันทุกอย่างแบบมันงวดอยู่ในชามแล้วอะได้มีข้าวมีบะหมี่อยู่ใส่ได้แต่ถ้าไม่มีก็ซดเฉยๆ Thank you และในชุดก็มีของหวานให้ด้วย ไอติมถั่วแดง โอ้ตอนแรกคิดว่าหมดแล้วนะเนี่ย อิ่มอ่ะอิ่มแบบอิ่มมาก อิ่มจริงๆนะ โอ้ใช้ได้ของดี ถั่วแดงไม่หวานมากอ่ะอร่อย